สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทีมงานสามแยกก็พาเพื่อนมาที่สระบุรีนะครับ หนองแค ก็ไม่ไกลบ้านเรามากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็พา พี่เก่งกับน้องหยกนะครับ ออกมาหาหมายช่อนข้างทาง เล็กๆ ตอนแรกก็กะว่าจะไปไกลๆ เดี๋ยวดูทริปก่อนว่าเราจะไปกันได้ไกลแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็อากาศปลอดโปร่งดีมีฝนเล็กๆ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันสัก เท่าไหร่ก่อนดีกว่านะครับ และหาคนแห้วเพื่อจะเลี้ยงข้าวนะครับ วันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าวันนี้ ผลงานเราจะมีกันหรือเปล่าครับผม ไป
น้องลอยอยู่ข้างตลิ่ง สงสัยจะเอา เดี๋ยวเอาไปอยากตีมัน
ทะลุกะโหลก ไปเลย ตรงนั้นตื้นสุดเหรอ <laughs> มึงไม่พากูไปตรงที่มันตื้นสุดวะ <laughs> ในกระเป๋ากูมีโทรศัพท์อยู่วะเนี่ย เขาข้างตลิ่งแล้วมึง เฮ้ยมีโอกาสเป็นชะโดอะเก่ง เพราะว่ามันขึ้นแบบ ลูกมันขึ้นสูงอะ แต่มันเข้าข้างตลิ่งแล้วสิเรื่อง
เพราะเมื่อกี้ไอ้ช่อนมันโดดออก
นั่นไงหนีแล้วน่ะ หนีแล้วน่ะ <laughs> วิ่งออกไปแล้วอ่ะ ถ้าลูกมันตามออกไปนี่ใช่เลยอ่ะ หน่วยซุ่มโจมตี ไหนวะ มาเจอแล้วเจอ เฮ้ยโดนกัดแล้ว เอ้า คายเหรอ ช่อน เฮีย ได้วัดวะน่ะ เฮ้ย ไม้แรกเลย เฮ้ยมันไม่น่าคายนะ เอ้ามันอยู่ฝั่งนี้
โอ้ถ้าวันหมอไม่แตกกันเรียบร้อย
อ๋อก็มึงชวนกูไปเมื่อเช้า
ก็นั่นแหละพูดถึงถ้าวันหมอไม่แตกบ้านเราอีก มีลุ้นอ่ะมีลุ้นกับทุกวันอ่ะ
เมื่อคืนก็ลุ้นว่าจะท่วมเปล่าตรงสะพาน
เฮ้ยมีผัดไทย
ขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
ที่ไหน
หนองปะโลอ่ะตรงประตูน้ำอ่ะ
มันไหน
เมื่อคืน
เมื่อคืนขึ้นเหรอ
ขึ้น
น้ำขึ้นนะเมื่อคืนเมื่อเช้าก็ขึ้นหน่อย
ขึ้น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 แล้วก็มา
ไม่ทันได้ไม่ กูเห็นไม่ท่วมเหล็กหน้าโรงงานก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
มีคนวันเดียวแหละ
ก็มันอุดได้แล้วอ่ะ มันอุดไปได้มันเหลือมันบอกเหลือประมาณไม่ถึง10 เมตร ที่ตรงที่มันแตกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าอุดได้ปุ๊บน้ำก็จะอัดมาทางเราเหมือนเดิม เพราะตอนนี้น้ำมันมาปุ๊บมันไหลเข้าหมดไง ไหลท่วมหมด เดี๋ยวพอมันอุดได้เสร็จก็มาตามคลองเหมือนเดิม มันก็ดิ่งมาหาบ้านเราเหมือนเดิม วันนี้น่าจะอุดได้แล้ว
เราเดินต้องเดินทางนู้น ถ้าเดินตรงนี้เราเปียกน้ำเดินนู้นเป็นร่องมา
เพราะวันก่อนเนี่ยเพราะเมื่อวันเย็นบอกว่าเหลืออีกประมาณ7
เดินให้ถึงอ่ะ
เมตรหรือ10 เมตรนี่แหละ อุดอะ แต่ที่แรกช่องหน่อยเดียว ไม่ทำอะไรกันยืนดูกันพักเดียวแม่งพังอย่างนี้นู่นต้นเช้า
หายมันก็น้ำแรงเฮ้ย
เอาแล้วทีแรกตอนแรกทำไมไม่คิดจะอุดทำอะไรกัน
มันก็คิดว่าไม่แรงอ่ะ
โอ้โหมันไม่คิดหรอก
ไม่ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียน
ทีแรกถ้ามันเอาอะไรมาทิ้งอ่ะเอาหินเขาก็บอกอยู่ ทีแรกทำไมไม่เอาแบ็คมาอุด
อืม
แบ็ค2 กระสอบก็อยู่แล้วทีแรกอ่ะ ทิ้งลงไปอ่ะ รถแบ็คโฮก็เอาลงเลยนะ เอาลงจอด หน้างานแต่ไม่ทำเหี้ยอะไร บอกเขาด่าที่ผายชาวบ้านบอกแล้วจะมาทำไม
จอดเพื่อไง
จอดให้มาดูว่าจะทำไงแต่ก็ไม่ทำอะไร เป็นไงคราวนี้
เสียงอะไร
ขึ้นบึ๊บบึ๊บบึ๊บ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแต่ข้างในสวย
เดี๋ยวเคยดูยายเก่งแล้ว ทำลึก
ก็บ้านเพื่อนเหยินน่ะทีแรกน้ำแค่เคียงเนี้ยขนของรีบขนกันน่ะ ขนไปขนมาขึ้นเคียงอก
แป๊บเดียวเองเหรอ
แป๊บเดียวอ่ะขนของก็บอกขนของขึ้นชั้นบนนี่แม่งเสร็จเลย
อืม
ขึ้นยันอกอ่ะ
นั่งกินข้าวเนี่ย สี่ฝูงอ่ะ นกบินให้ว่อนเลยลงแป๊ว แป๊วแดกลูกมัน
มันไม่อ้าปากรอกัดตับขาลาก
โอ้โห ปลาบินโอ้โห สองไม้สองตัว โอ้โห ยอมเลย
เจอหลุมมันฟรีครับ
โอ้โห สองไม้สองตัวครับ
ตัวนี้ค่อยอ้วนหน่อยครับ
อันนี้ปล่อยอีกแล้ว
ปล่อยครับปล่อยลงถังเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยโอ้โหสองตัวครึ่งโลได้เลยเนี่ย
เราเอาไปปล่อยบ้านครับเพราะเรามีบ่อครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอ้โห อะไรวะ สองไม้สองทีสองตัว กูยอมแล้ว
เสียนะครับ
ฮะ
เสียนะครับ
เอาไม่ใช่สองเหรอ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ตรงไหนมาอีกอะ
ตรงนู้นครับ
โอ้ไหนดูดิ
ตัวเท่ากันแล้วครับตัวเล็ก
อะไรวะ
หาไม่ทันนะครับ
โอ้ย ผม ศูนย์สบายใจ โอ้โหอะไรวะ โอ้ หยกโดนแล้ว โอ้ใจดีด้วย
โอ้ไซส์นี้
โอ้ยเกือบครึ่งโล
สุดยอด นี่ครับผม แต้มแรกของวันครับ
นี่อะไรกบยาง
นี่ ยอด หยดย่างแก้คันสีดำครับผม
ไหนดู
เต็มไม่เต็มปากครับเกี่ยวมา
<laughs> โอเคแต้มแรกแต้มแรก
โอเคครับผม แต้มแรกของวันครับ
โอเค โอ้
จัดไปยาวๆ
วันนี้น้องหยกโดนแต้มที่สองแล้วครับ โอ้โห เอ๊ะ วิ่งน้ำป่าเฮ้ยแต่ปลานิลเยอะ
ไม่เน้นพี่
นี่
ช่อนเลย
เจออะไรเท็กซัส
เท็กซัสเท็กซัสอย่าชงครับอย่าชง
นี่แต้มที่สอง
แต้มที่สองของวันครับ สุดยอด
นี่กว่าพี่เก่งจะมานี่รวย <laughs>
โอ้โหเนี่ย
สี่ตัวโล
ครับวันนี้เดี๋ยวเราก็ปิดคลิปกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานกันก่อน อันนี้ของ พี่เก่ง
ของนักเก่งนักเก่ง
เก่ง มาเดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวเราปิดคลิป
เราเป็นน้าแล้ว 4 แต้ม
อายกเทของเราไหม
<laughs> ผมไม่กล้าเทเลย นี่ครับ
โอ้เขาไซส์ใหญ่
โอ้โหนี่ครับ ผลงานเฮ้ยรวมกันแล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อันนี้ผลงานนะครับ อันนี้น้องหยกมันโดนไปกี่ตัวครับเนี่ย
2 ตัวครับผม
วันนี้เราไปออกหมายมาก็ไกลเนาะ
แน่นอน
เสียเหยื่อไปตวงด้วย
หยดยางครับ
อ่ะแล้วเก่งครับวันนี้เก่งโดนกี่ตัว
โดน4ครับ
โดน4ตัวไหนบ้างไม่รู้
แล้วไม่รู้
โอ้ตามเปิดเผยหน้าหน่อยดี
ไม่ได้
ไม่ได้เจ้านี่เยอะ
เจ้านี่เยอะ
นี่ครับผลงานของวันนี้นะครับ พี่เก่ง4นะครับน้องหยก2ไม่ต้องถามใครแล้วครับว่า อีกคนหนึ่งจะโดนไม่โดน
คนเลี้ยงข้าว
คนเลี้ยงข้าวครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็ปิดคลิปกันเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็แยกย้ายกลับบ้านก็ตอนนี้ก็สัก 3-4 โมงเย็นแล้ว ครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอคลิปหน้าได้เลยนะครับ